อ่ะมาดู day ครับ day day ของเรานี่แหละไอ้ตัวนี้แหละคือตัวหลักของเราที่เราจะใช้ในการเล่นนะครับ เราจะมองกันแค่ตามกรอบก่อนไหม หรือยังไง เอาแค่ตามกรอบก่อนนะ เออเป้าหมายของเราเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เดี๋ยวผมยังไม่ได้วางฟิโบนัชชีชุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะต้องหาวางชุดนี้แหละสักชุดหนึ่งนะครับของ day เดี๋ยวอาจจะอาจจะอัปเดตให้แต่ว่าตอนนี้เป้าใหญ่มันก็ไปตกเนี่ย สองร้อยหกสิบเอ็ดคือผมยังไม่อยากลบชุดนี้ผมอยากเก็บชุดนี้ไว้ก่อนนะ จริงๆนะ อยากเก็บชุดนี้ไว้ก่อนเพราะเนี่ยมันคือชุดคลื่นที่หนึ่งชุดแรกเลยขาแรกที่ปรับตัวขึ้นมาแล้วก็พักพักเสร็จตอนนี้มาเอาเป้านะเพราะฉะนั้นตอนนี้ตอนนี้กำลังมองว่าเอ้ยอันนี้อาจจะเป็นชุดสามก็ได้ ย่อแล้วก็ชุดห้าไหม เออจบที่สักสองพันตรงนี้นะสองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ ที่ที่ที่สองพันเจ็ดร้อย อันนี้คือตามฟิโบนัชชีก่อนนะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่าผมให้เป้าตามเดือนเนี่ยคือ สองพันหกร้อย บวกลบถูกป่ะนั่นคือการมองจากภาพใหญ่ นั่นคือการมองจากภาพเดือนซึ่งบางทีเรามองจากเดือนอ่ะเอาง่ายๆว่าเรามองโลกจากบนอวกาศอ่ะมันไม่เห็นรายละเอียดอะไรหรอกนะครับก็รู้ว่าเป็นโลกรู้ว่าอันนี้ทะเล ถูกไหมรู้ว่าอันนี้คือแผ่นดินมันรู้แค่นั้นแหละครับ เออมองจากภาพใหญ่ลงมาเนี่ยเดี๋ยวเราลงรายละเอียดกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นอันนี้คือการมองจากภาพใหญ่เรามองไม่เห็นรายละเอียดนะครับแต่รายละเอียดตอนนี้เราเริ่มเราเริ่มมองเห็นเป้าหลายๆเป้าที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะไปตกอยู่ที่ประมาณสัก สองพันเจ็ดร้อย ที่เริ่มเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับมันมันก็เลยอาจจะเป็นหมุดหมายของเราที่จะไปเอาแต่ว่า จริงๆแล้วโซนที่มันจะขายโซนที่มันจะต้องบอกว่าเอ้ยมันถึงเป้าหมายของเราแล้วเนี่ยก็คือ สองพันหกร้อย เนี่ยมันก็เริ่มต้นมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันเจ็ดร้อย คิดว่าโซนนี้มันอาจจะกลับตัวในภาพใหญ่ของเดือนได้ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะจบเท่าไหร่ นั่นคือสิ่งที่ตอบไม่ได้นะครับอันนั้นคือต้องอาศัยหน้างานอาศัยภาพเล็กประกอบอืม เพราะนั้นตรงนี้เองถามว่าถ้าเรามองว่าทรงมันเป็นทรงนี้สมมุตินะถ้าเรามองเป็นทรงนี้คำถามคือมันจะจบตรงนี้หรือยัง หรือมันจะใช้เวก่อนแล้วมันค่อยขึ้น ถูกไหมมันมีหลายทรง ใช่ไหมมันมีหลายทรงที่เราตามดูกันอยู่มันอาจจะทำทรงนี้ไซด์เวย์ก่อนก็ได้หรือถ้าเกิดว่ามันอาจจะไปแบบแข็งแรงติดรับแค่นี้แล้ว start run เลยได้ไหมก็ได้อีกเหมือนกัน เพราะนั้นอย่างนี้ผมบอกตอนเนี้ยผมเก็งอยู่สองมุมก็คือยังให้น้ำหนัก day เป็นขึ้น นะครับยังให้น้ำหนัก day เป็นขึ้นจากที่เริ่มต้นการขึ้นมาในการเบรกมาในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาให้ day กลับมาขึ้นละจากที่พักฐานเล็กๆนะครับในช่วงนี้ก้อนนี้เล็กๆที่เป็นการพักฐาน คิดว่า day จะจะจะเข้าสู่จุดสตาร์ทจุดวิ่งแต่จะเอายังไงล่ะ จะวิ่งเลยโดยที่ติดรับนี้แล้วไปเลย หรือจะยังไม่ยอมวิ่งรอความชัดเจนอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่อาจจะลงมาเล่นลึกหน่อย อาจจะลงมาเล่นถึง สองพันสามร้อยห้าสิบ ก็ได้แล้วมาตั้งฐานตรงนี้แล้วกลับขึ้นมา ก็ได้ นะมันมีอยู่แค่เนี้ยแต่ว่า เราก็ต้องค่อยๆวางแผนดีๆ เพราะว่าถ้าในกรณีที่เรากำลังเก็งกันอยู่ตอนนี้หนักๆก็คือราคาลุ้นวิ่งเลย นะถ้าตอนนี้หนักๆก็คือมันลุ้นวิ่งเลย แต่ไม่รู้ว่า ถ้ามันไม่ยอมวิ่งเลยล่ะ ให้รับแค่นี้ ถ้ารับอยู่อ่ะลงมากลับวิ่งเลย แต่ถ้าเกิดว่าอ่ะยังไม่ยอมวิ่งยังดื้ออยู่ลงมาเล่นรับเดิมก่อน รับนี้ก่อน มาเล่นทรงที่ พอดูใกล้มากแล้วก็จะงง อ่ะนี่ครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สองพันสามร้อยห้าสิบก่อนก็ได้ แล้วเปลี่ยนตัวเองเป็น sideway up ก็ได้ เพราะนั้นถามว่าจะมา all in ตรงนี้ได้ไหม หลายคนโอ้ยฟังแล้ว all in ไปเลย ไม่ครับ สำหรับผมอะผมเดิมพันเพียงแค่สามเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ไม่รู้นะ ใครจะเล่นยังไงแล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วแต่ความชอบ แต่ผมก็ให้ใช้ความเสี่ยงอย่างผมเองเนี่ย ผมจะเล่นอยู่สักประมาณสักสามเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน ไม่เกิน ตอนนี้ถามว่าความเสี่ยงของผมตรงนี้ถึงสามเปอร์เซ็นต์หรือยังยังไม่ถึง มันมีตัดขาดทุนอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆมาบ้างเหมือนกันแต่ถามว่าถ้าเกิดจะมา bet ตรงนี้เลยสามเปอร์เซ็นต์ยังไม่ถึง ซึ่ง ถามว่าผมจะกลับมาใช้ความเสี่ยงเต็มที่สามเปอร์เซ็นต์ได้ไหม เดี๋ยวรอให้กลับมาฟื้นตัวก่อน ถ้าฟื้นตัวกลับมาได้ สี่ชั่วโมงกลับมาขึ้นได้ภาพเล็กกลับมาหันหัวขึ้นได้ อาจจะเติมเข้าไป แต่ถ้าเกิดว่าไม่ยอมกลับหัวขึ้นมาในภาพเล็กๆเพราะตอนนี้อย่างที่ผมบอกถ้าเกิดตามเรื่องราววิเคราะห์ผมมาเนี่ย หนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนี่ยมันหันหัวลงทั้งคู่ ถูกไหมมันหันหัวลงทั้งคู่ แล้วจะให้มาเติมความเสี่ยงเต็มตรงนี้มันไม่ได้ นะก็คงจะเล่นได้แค่ไม้ day เพราะ day มันเป็นขึ้น เออแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดจะมาเล่นกับ day ตรงเนี้ย stop loss มันก็จะกว้างๆหน่อย เออมันก็ต้องดูกรอบแนวรับ stop loss ของ day เข้าไปประกอบ นะครับเพราะนั้นผมยังมองว่าเอ้ยถ้าเกิดจะไปเล่นกับ day เต็มเนี่ยยังยังยังไม่น่าสู้เท่าไหร่เพราะว่ามันอาจจะพักฐานกันสักสัปดาห์สองสัปดาห์ก็ได้นะแล้วก็ค่อยกลับไปขึ้นเพราะนั้นมันอาจ ทำให้เราไปจมอยู่กับมันตรงนั้นอืม เพราะฉะนั้น มันมีอยู่สองแนวก็วางความเสี่ยงดีๆแล้วกันนะครับแต่ผมไม่แนะนำนะถ้าเกิดใครจะมาซื้อตรงนี้แล้วแบบถือแบบไม่ขายอ่ะ ไม่แนะนำคือถ้าเกิดคุณคิดจะซื้อตรงนี้ก็ตัดขาดทุนเอาแค่นี้พอ นะ แล้วเดี๋ยวลงมา สองพันสามร้อยห้าสิบ มาดูก่อนว่ามั่นใจไหม มั่นใจไหมที่จะเติมของ ถ้าเกิดว่าลงมาสามร้อยห้าสิบแล้วมั่นใจว่าเอ้ยอยู่แน่ค่อยเติม ไอ้คำว่าอยู่แน่มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะอาจจะแบบให้ความมั่นใจสักห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเออมันมันน่าจะเอาอยู่นะเริ่มเห็นสี่ชั่วโมงฟื้นตัวนะก็ก็ค่อยๆเติมก็ได้ นะครับแต่เอาเป็นว่าเอาทีละแนวเอาทีละแนวเล่นกันไปทีละจังหวะแล้วกันนะครับให้ไว้สองแนวสำหรับแนวรับของ day